2 ปีแล้วครับยังไม่ฝึกเลย นี่ เป็นชุดแรกนะครับ กลัวหรือเปล่ากล้องอ่ะ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับผม จะเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้ผมพาทุกท่านมาดู กรงนกเขาใหญ่นะฮะ ที่ ผมซื้อเข้ามาใหม่นะครับก็ว่าจะเอามาใส่นกป่าภูเขานะฮะแล้วก็เอาไว้ใส่ลูกนกตัวเอง วันนี้ก็เลยจะพามาดูนะครับผมว่า กรงที่ผมซื้อมามันใบเท่าไหร่กันนะฮะ นี่เลยอยู่ข้างหลังนี้นะครับซื้อมา10ใบนะครับผม10ใบ11ใบนะมีเพื่อนขอแบ่งไป1ใบแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ผมเหลือ10ใบนะครับตรงนี้มีอยู่9ใบอีกใบหนึ่งผมเอาขึ้นนกใหม่แล้วนะครับทุกคน นี่ผมซื้อมาเป็นใบละ300แล้วก็ใบละ400นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับผม300จะดีแบบไหน400จะดีแบบไหนนะครับคือผมเดินทางไปซื้อที่สนามหลวง2นะครับทุกคนพุทธมณฑลสาย4นะฮะ ก็ ทั้งร้านเขามันมีแค่นี้ผมก็เลย พอดีไปซื้ออาหารนกเขานะครับ ก็เลยซื้อกรงมาด้วยนะครับชุดนี้เอาไว้ใส่ลูกนกตัวเองนะฮะแล้วก็เอาไว้ใส่ เฉลยปลาป่าภูเขานะครับพวกคนเวลาต่อได้มาเยอะเราขึ้นกรงรวมตอนนี้คัดขึ้นกรง กำลังที่จะคัดขึ้นกรงมันคัดขึ้นหมดแล้วนะฮะส่วนมากอยู่ในกรงรวมก็คงจะได้ปล่อยนะครับคือไม่ผ่านนะฮะ มีบางตัวที่ผ่านบางตัวไม่ผ่านนะครับสำหรับนกป่าภูเขาคือผ่าน ในที่นี้คือทั้งจิตใจนะฮะ แล้วก็เสียงนะครับผมเรื่องคารมนะฮะ นั่นแหละครับผมก็ รอขึ้นกรงนะครับผมชุดนี้ก็เดี๋ยวจะเอา ขึ้นลูกนกด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะทุกคนว่าใบ300กับใบละ400มันแตกต่างกันยังไงนะฮะ ทุกคนก็มาแล้วนะครับก็ มาใกล้ๆนะฮะ ตัวนี้เป็นใบละ400นะครับทุกคน ตัวนี้เป็นใบละ400นะฮะ ส่วนตัวเนี้ย เอาใบนี้ดีกว่า เกาะกันนะครับ ตัวนี้เป็นใบละ300นะฮะก็จะ เป็นตรงหัวนะครับดู จาก หัวกรงนะฮะตัวนี้จะเป็นแค่ เรียกได้ว่าเหล็กนะครับเป็นเหล็ก ส่วนพื้นฐานก็เหมือนกันนะครับ ส่วนหัวกรงใบละ400นะฮะที่ผมซื้อมานะฮะ ก็จะเป็น ใบนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นหัวกึ่งนะครับ การเข้าหัวนะฮะ กับใบละ300นะครับดูเอาอะไรมาใส่ก็ไม่รู้นะฮะ แต่ก็ขังได้หมดนะครับจริงๆก็อยากได้ใบละ300ผมว่าไม่แพงนะครับทุกคนสำหรับ เอามาใส่นกนะฮะ อันนี้ก็ใบละ400ก็นั่งทำทั้งวันนะครับ ก็จะมีข้อแตกต่างจาก ใบละ300ก็คือตรงนี้นะฮะ ตัวนี้เขาจะถักให้มันสวยงามหน่อยหนึ่งนะครับส่วนใบละ300ไม่มีนะฮะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะถักเหมือนกันนะฮะ แต่ใบละ300ไม่มีนะครับ แค่นี้ครับผม ก็แตกต่างกันอยู่แค่นี้นะฮะที่เหลือก็เหมือนกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้เบี้ยวๆนิดนึงนะฮะทับมา ต่างกัน100แค่นี้ครับผมก็ถือว่าเป็นค่าแรงแต่อย่างนี้มันก็สวยดีนะครับทำขึ้นมาให้มันสวยนะ ฮะ ตรงนี้ มี9ใบนะครับ แล้วก็ผมก็เอามาใส่นกเพิ่งเอามาใส่นะฮะนี่ นะฮะ ก็เพิ่งเอาใส่นะครับเพิ่งเอาขึ้นกรงนะฮะ ก็สวยดีอยู่นะครับก็เหลือแต่ที่รอง นะครับที่รองแล้วก็ผ้าคลุมหน่อยนึง ผ้าคลุมยังไม่สั่งมานะครับ <laughs> ลูกนกผมนะฮะอยู่นี่ นะฮะ เกาะข้างนอกยังมีอีกนะครับแต่นี้ก็จะมาขึ้น เอาไว้ใส่ลูกนกนะฮะตัวนี้ก็จะเอาไว้ใส่แบบนกที่ คิดว่าดีหน่อยนะครับผมแบบว่าอยู่กรงนานๆ เอาแบบให้ลืมนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นนกใหม่ที่มาจากป่าภูเขาอะไรอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะไว้ใส่ลูกนกตัวเองด้วยนะครับดูบางใบนะครับบางใบเขาก็ทำอย่างนี้นะฮะทุกคนไหม เป็นตะกออย่างนี้เฉยๆนะครับหมุนได้ดูดิ เห็นไหมอันนี้คือใบละ300นะครับ เนี่ย นี่คือใบละ300นะฮะ เนี่ย ส่วนนี้คือใบละ400นะครับที่ซื้อมานะครับ ก็ทั้งร้านเขามีแค่นี้นะครับทุกคนคือผมไม่ได้ เอามาแบ่งนะครับคือวันนี้เอามาให้ดูนะฮะ คือฤดูหน้านะครับผมจะสั่งเพิ่มมาอีกอยู่นะฮะอีกประมาณ10ใบนะครับผม ก็จะเป็น20-30กับอันเก่าอยู่ที่บ้านอีกก็ได้ประมาณ30กว่าตัวนะครับนกที่จะคัดขึ้นกรง30กว่าตัวหรือ40ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งก่อนนะครับผมว่าจะ ไปหาต่อนกที่ ป่าภูเขานะฮะแล้วก็จะมีตัวที่เรียกได้ว่าเราจะ เอาขึ้นกรงได้นะครับหนึ่งก็คือต้องจิตใจนะฮะแล้วก็ต้องมี เสียงดีคารมนะครับผมมีคารมเสียงเพราะขันโยนเพราะนะครับเป็นจังหวะ นะฮะก็แล้วแต่นะครับผม แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะไว้ใส่ลูกนกตัวเองนะฮะลูกนกของสิงห์คะนองนะฮะ แล้วก็ลูกนกที่กำลังจะเพาะพันธุ์พัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นสายต่อพะเนียด หรือจะทำเป็นต่อดินก็ได้นะครับผมเรื่องจิตใจและเรื่องปากเบานะฮะสำคัญนะครับผมเวลาเราไปต่อในป่าภูเขา หรือไปต่อตาม ป่าไหนๆก็ได้นะครับคือสำคัญจิตใจมีจิตใจที่ดีนะครับแล้วก็มี เรียกได้ว่ามีคารมคมคายนะครับผมเวลาเราฟังมันก็เพลินดีนะฮะ นี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับเอาไว้ใส่ นะฮะก็ไม่ได้ขายนะครับทุกคนคือผมไม่ได้เอามาขายนะวันนี้เอามารีวิวให้ดูว่า จริงๆผมว่าไม่แพงนะใบละ400นี่ก็ถ้าทำงาน นั่งเหลาทั้งวันนะฮะ นั่งเหลาทั้งวันก็ คงไม่ได้นะครับผม แล้วก็มาถักมาอะไรด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นจ่ายค่าแรงนะฮะส่วนใบละ300ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับก็ใช้งานได้อยู่ นะครับเดี๋ยวจะสั่งเพิ่มมาอีกนะครับตอนนี้สั่งร้านเขาอยู่แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนเขาทำนะครับถ้าผมรู้จักหรือว่าท่านใดนะฮะที่รู้จัก คนที่สั่งทำกรงชุดนี้นะครับก็ โทรมาบอกผมได้นะครับขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่างให้นะฮะ เผื่อมีพี่น้อง FC อยากได้นะครับผมเอาไว้ขังนกนะฮะ เอาไว้ใส่นกเฉลยรอฝึกรอคัดนะครับหรือจะเอาไว้ ใส่ลูกนกตัวเองนะฮะ <laughs> นี่ก็เป็นให้ดูลูกนกสักแป๊บหนึ่งครับผม นี่ก็เป็นลูกนกผมอะที่2 ปีแล้วครับยังไม่ฝึกเลย นี่ เป็นชุดแรกนะครับ กลัวหรือเปล่ากล้องอะนะครับ นู่นก็เป็นลูกนกอีกนะฮะลูกนกอีก อ่ะก็โอเคนะครับทุกคนก็ มาให้ดูว่า กรงนกวันนี้ชุดนี้นะครับผมเตรียมขึ้นนะฮะ คือเตรียมขึ้นนกป่า ภูเขานะครับผมรอให้มันขันรอให้มัน เรียกได้ว่าพร้อมฝึกก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยเอาไปนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้นกฝึกนกต่ออะไรอย่างนี้นะฮะ หรือว่าอยากจะได้ที่พวกปากเบาๆหน่อยนะครับผมเป็นลูก พ่อลูกผสม แม่ป่าอะไรอย่างนี้นะครับผมจังหวะมันจะพอดีนะครับทุกคนจังหวะมันจะเป็นพอดีมันจะเป็นจังหวะป่านะฮะ ถ้าเราทำออกมาแล้วนะครับ เราทำตามจินตนาการของเรานะฮะเราไปต่อเรารู้ว่าจังหวะป่ามันเป็นแบบไหนนะครับผมแล้วนกป่าจะเข้าตี ในช่วงไหนนะฮะเรารู้นะครับนี่ เดี๋ยวก็จะสั่งเพิ่มอีกอยู่นะครับทุกคน ก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ